จันทร์ถึงศุกร์ดิ
ครบสามนี่ก็
มันก็ต้องเปิดจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดให้มันทุกวันอ่ะ ไม่ใช่
ที่หนึ่งก็น่าจะเปิดทุกวันอันนี้เปิดแค่วันจันทร์วันเดียว โกดังนี้พี่เข้าหมดเลย
ยังครับเข้าแค่ไอ้อันแรก
ไปมาร์ก กอดซองพี่นันได้ยัง
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
แปดแปดแปด ยาเยอะไม่มีกระเป๋า กระเป๋าโอ้เจอแล้วกระเป๋าสอง
ประกบสี่
ได้แล้วพี่ พี่อัพก่อนยังพี่ไม่อัพก่อน
กำลังหาอยู่ว่ามีเกาะสามแถวนี้เปล่า
อ๋อ เดี๋ยวผมอัพตรงนี้พี่อัพตรงนั้นได้แต่ผมอัพตรงนี้
ได้เกาะ อัพเราได้เป็นเกาะสาม
เอ้าจะเก็บไอ้วอลไม่ได้เก็บไอ้ เอ็กซี เก็บไปก็ยังดี
โอ้สโคปสี่เยอะแฮะแถวนี้
อ้าว ไอ้เชี่ยดันไม่มีอีก พี่ไม่ดีไม่มีที่อัพเกาะ
อ้าว ไปดูตรงสะพาน
หรือมีคนมาอัพไปแล้ววะ
ไม่บางทีมันก็ไม่ drop
ไม่พี่ในกระสุน AR หายพี่ น่าจะมีตัว
อ้าว
เห็นแต่ปืนกระสุนหายไป
มาซิกนี้ก่อนไหม
โอ้สีเยอะจริงเลย ไปกระพริบอะไรวะ ได้แต่เก็บเสียงกันตอนนี้ เก็บเสียงจับสาม
<laughs> หายอยู่เหมือนกัน
ชอบอยู่ข้างบนเนี่ยนะพี่บนเคน นั่นไงเห็นไหมยาเต็มเลย
<laughs> ผมไม่ค่อยได้ขึ้นไปหาของข้างบนเลย ตรงนี้ผมน่าจะเก็บกันหมดแล้ว
<laughs> ต้องย่องย่องเดินลงอ่ะ
ตัวตกลงมา
เออ เดินยังไงมันก็ตกพี่ ขนาดจะถึงพื้นอยู่แล้วก็ยังตกก็ยังเลือดก็ยังยุบ อีกแค่2 ก้าวเอง นี่บอกสาม
วันนี้ก็มียานะ ยาเพียบเลย ไม่เก็บละ
โอ้ยาเยอะพี่ตอนนี้ก็ 8 กล่องแล้วผม
มี6 กล่องละ
เหลือ17ตัวแล้วหาจับสามกับเก็บเสียงนะ โอ้ยขา
เราต้องติด1 ใน 3เราไม่ต้องรีบ ขออัพเกาะอีกทีนะจะได้เป็นเกาะ4
เอาเลยพี่ เดี๋ยวผมไปอัพตรงบ้านริมน้ำก็ได้ ถ้ามันมีให้ผมนะถ้ามันยังเหลือ
ว่าริมน้ำกับบนสะพานทางโน้นอาจจะมีมั้ง ว่าทำไมหาเก็บเสียงไม่ได้เหมือนกันนะ
เพราะมันไม่มีใครมาลงซีกเราเลย เฮ้ยได้แล้วขาตั้ง ไอ้วอลก็ยังไม่มีเฮ้ยมีสองลูกที่มีไอ้วอลอ่ะ
ไอ้วอลมี3ลูก
โอเค ต้องรีบไปละหมอกมา เฮ้ยหายวะพี่
ไปดูสะพานไหมสะพาน
ห้าตัว
มันจะมีปลายกระบอกปืนไหมเนี่ย
ไปอีกหลายตีแล้วนะ
ขอดูหน่อยนะ
อะไรพี่
ดูว่ามีปลายปืนเปล่า
อ๋อ อุ้ย หนาว
โอเคดีขึ้นมีปลายปืน2
ได้แล้วมันเป็นสอง อ้าวสะพานก็หายพี่ไม่มีเลย เอ้ยมีตัวยิงกันอยู่พี่ข้างหน้า
อย่าเพิ่งเราไม่ต้องเข้าไปหรอก เล่นที่เหมือนแรง
นี่เหรอพี่ข้างหน้าเลยแหละ
ไม่แต่เราเดี๋ยวไม่ติด1 ใน 3นะ ข้างหน้าตรงไหนเนี่ย มอบตรงนี้
ตรง airdrop พี่ตรง airdrop ตรง airdrop สองตัว เอาไหม
ตรง airdrop เอาก็ได้
ใช่ใช่ ล้มพี่ข้างบนล้ม
ข้างล่างยังไม่ล้ม ล้มไหม
แตกหนึ่ง
แล้วก็2ตัวแล้วดิมอนแต่ค่า2ตัวใช่ป่ะ
แตกสองเลยพี่ แตกสองเลย
แหม M4A1 มันช้า แต่ทำไงได้ skin มัน7วันก็เลยต้องทนใช้
โอ้โหบาท
คนเรียก drop ตรงนู้น
ไม่กอดสี่ คนเรียกดอกข้างหน้า ไอ้วอลมันไม่มีกันเลยวะเนี่ย
รูป M79 หาย มีแต่แม่มัน
นี่ไงไอ้วอล ล่วงแล้วล่วงแล้วไอ้วอลมัน เนี่ยแม่มัน
โอ้โอไอวอ
ไอ้ดอกอุ้ยเจ็บแล้วไม่เจ็บไปแล้ววะ เหลือ7ตัวพี่
7ตัวก็ยังไม่เข้าที่1ใน3นะ
ใช่ เหลือ6แล้ว
เฮ้ย airdrop ตรงไหนวะ
เห็นไหมพี่ข้างรั้วพี่
เราเห็นแล้วโดนยิง
ล้มพี่
เก่งมากไม่ได้ทำอะไรเลยผม เทไป
แตกยังพี่
แตกแล้วแตกแล้ว
เหี้ยเดดโซนอยู่ข้างหน้าอีก
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าไม่ได้เดี๋ยวหมอกพี่ ผมเลาะริมนี้ก่อน
โอ้ลำบากใจแท้ เลโซนิก
ลองดูเนี่ย79แล้วพี่
มันไม่มีทางเลือก
นั่งรวมกัน เฮ้ยเหลือ4ตัวน่าจะ ไม่ใช่ตี้อย่าบอกไม่ใช่ตี้ละตัวหรอมั้ง แต่ตัวเมื่อกี้มีเก็บเสียงอ่ะเฮ้ยข้างหน้าพี่ยิงกันแล้วพี่
ให้มันยิงให้มันยิง
ก็ปล่อยมันยิงกันไงผมอ้อมมาฝั่งนี้ เฮ้ยมันยิงกันยังไงทำไมไม่ลดวะ
เออ
เฮ้ย ถอยตั้งหลักพี่ก่อน เชี่ยไม่ใช่แล้ว
มันหลอก
เหลือ4ตัวเท่าเดิมอยู่เลย ลอยเข้าไปหามันเหรอ
ตรงโน้นมีอัพเกาะ อัพเปล่า
เออมันมีกอด เฮ้ยเก็บเสียงพี่
อัพเกาะเปล่าตรงนู้น
จะหัวแตกวะเหรอพี่
การไอวอลทิ้งไว้ก่อนดิ
ยิงยิงเย้ยิงแล้วพี่ยิงแล้วยิงกันแล้วลดแล้วเหลือ2ตัวแล้ว
อัพยัง
มันอยู่ตรงเต็นท์แหละอัพแล้วพี่
ตรงไหนคือเลยเปล่า
ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
ไม่ต้องละอย่างนี้ก็เข้าแล้วแหละ
เนี่ย เอ้าผมไปยิงตัวล้มเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ โอ้